ชมทุกท่านนะฮะ
ดีใจไม่ใหญ่ดีใจไม่ใหญ่
ลุงมาแล้วลุงดีใจค่ะ
ดีใจไม่ใหญ่โอ
ลุงมาแล้วนะคะ
้ยดีใจดีใจ
ลุงพลมาถึงแล้วลุงพลมาถึงแล้วนะฮะ กดหัวใจดอกไม้ให้ลุงพลนะฮะต้อนรับลุงพลนะฮะ
เอาขึ้นไลน์ให้หน่อยวะ เสืออาขากล่องออกเพิ่นจะเลี้ยวเข้านี่
ต้อนรับลุงพลต้อนรับลุงพลด้วยหัวใจดอกไม้รัวๆนะ
ลุงพลมาแล้ว
มีแม่พีมีแอนมี ป้าไทยบ้านมี เบนมีเจ้ยมีบ่าวนุกมีวิว มีนาทีมีจ่าเอ็มนะครับ มีเต๋อแล้วก็มีนี่ครับกำลังลงมาแล้ว
มีบ้านสองหลัง
สวัสดีค่ะเอไตวันนอกสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ
ค่ะ
ทุกคนนะครับ มาแต่ใส่นอกครับผมยินดีต้อนรับเด้อ
มาแล้ว
ไป
มาแล้ว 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 มาแล้วในชุดสีน้ำตาลนะครับ
อย่าโยนมีอีโก้มาเลย
ในโลโก้ชาแนล แนวนะครับสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะครับทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางมาถึงวัดป่า
ยิ้มแบบน่ารักเลยนะทุกท่านนะ
ม่วงคำแล้วนะคะ ก็สถานที่จัดงาน นะคะก็รู้สึกว่าคึกคักคึกคืนนะคะ
มีเสียงพิณเสียงแคนในช่วงนี้นะครับ
เตรียมขบวนแห่บ่าย 2 นะคะ
เดี๋ยวรอลุงลงมาอีกทีนึงนะครับ
เสือใส่น้ำได้บอล
ป้าขึ้นกันนู้นเปล่า
ไม่มีที่วางเลยบอก
คันที่แดงเลยน่ะ มีป้านั่ง
ก็เอาตัวนี้ไปห้อยไงเนี่ยเอาตัวนี้ไปห้อย
ได้
นี่
ป้าก็ลุงนั่งรถแห่ด้วย
เอาตัวนี้ไปห้อย
ป้าลุงก็นั่งข้างบน
อันนี้ถ่ายคลิป
ได้ครับ เต็มมาก เต็มด้วยแล้ว
เจ้าจะมาได้งาน
เขาขึ้นข้างบนได้ ลำข้างบนได้ป้า
สายอะไร
เอาไป
ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเขาไปเอา
เอาไปตั้งไว้มองไหน
ก็เอามาเดียว
ตั้งทางพุ่นละแล้วก็เดี๋ยวเจ้าจะจัดการรอด
อ่ะถ่ายคลิปแน่
ไปได้เชิญครับพี่น้อง
ร่วม
ห้าเลยเหรอ
ร่วมใจ
ห้าเลยเหรอพี่
สบายสบายดี บริจาคช่วยกันทำบุญไม่น้อยนะครับ นั่นร่วมกันบริจาคยินดีต้อนรับนะ คณะของลุงพล ลุงพลเขาเองนะผมครับ โอ้สุดยอดลุงพลหล่อเนี่ย หล่อไม่ธรรมดานะลุงพล
โอ้ย
ส่งนะพวกเขากับเสือเลยนะ
เออ
โอ้ยไทยบ้านนอกถึงกับอึ้งเลยฮะ
ส่งกับเสือพวกเขา
เมื่อเจอฟอร์มใหม่ ฟอร์มใหม่
ก็ขอถ่ายภาพ
ครับก็เป็นพี่น้องแท้
ฉลาดนะพวกนี้นะฉลาดนะ
มาถึงแล้วครับ
แม็กมาด้วย
มาลงมาถึงแต่งงานเหรอ
แต่งงานแล้วบอกว่านะ
นี่ครับลงก็ขึ้นรถแห่นะครับนี่ครับสีส้มๆเหลืองๆนะครับ
อ๋อ
สำรวจพื้นที่ไปแล้วครับ
ของแท้ ไอ้ข่าวต้องลงพื้นที่
มาจัดที่นอนให้แล้วนะ
ไอ้ข่าวต้องลงพื้นที่เนี่ย
ห้องป้ายังใหญ่ห้องนอน
ครับรอยยี่ รอยยี่มาเลย
โอ้โหนี่นะครับ อลังการมาก
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ชุดภูไทยใช่ไหมพี่ชุดภูไทยใช่ไหมเนี่ย แล้วไปสัมภาษณ์สาวภูไทยอยู่ไหน
โอ้โห วัดแบบโบราณนะคะ ดูลุงแต่งตัวนะคะ
บ้านภูไทย
แบบภูไทย
แมน
โอ้สวยสวยนะคะพี่
วัดโบราณแต่เก่าเนาะปาเนาะ
มีใบสีด้วยนะคะหนูลุงไปเดินแล้วนะคะ ลุงไปเดินข้างในแล้วนะคะ เสือ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่ เขาบอกว่ามีห้องน้ำบนวัดด้วยแบบนี้เลย โอเคเนาะ อึ้งเลยก็ไม่เคยเห็น เพราะว่าเราเห็นแต่วัดแบบที่ทันสมัยอะเราไปเจออะแต่นี่เป็นวัดโบราณมาก แม่มีแม็กอยู่บ่ค่ะ แม็กมีค่ะ
เปิดยากครับ
บ่เป็นหยังค่ะว่า
เปิด
บ่หยัง ผู้ไทย แต่งตัวผู้ไทย เขาเรียกว่าผู้ไทยอีหยังคะ ผู้ไทยกะตะ
คือบ้านหอม
อ๋อ ว่าพะเหลือพะหลาอยู่บ่คะ
พี่เลอ
ว่าพะเหลือคือบ้านกกอกคุณคอยอยู่บ่
พี่เลอนะพี่เลอ
พี่เหลือ
ผู้ไทยพี่เลอ
จุคนว่าพะเหลือเนาะ ต่างกันนิดนึง
ผู้ไทยสะกด บ้านของไทยแล้ว
ค่ะ
ถ้าวานอน
น้ำค่ะน้ำเย็นค่ะ
มาจะเซ่กะตะแต่ฝั่งลาว โอ้ย เปิดไม่ได้ เอาที่เปิดเอาเลย เปิดออก อันนี้เปิด ยังไม่ได้
ใหญ่ประโยชน์นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
แนวเห็นแน่นี่นะ
เอาลายอยู่ปะคะ
ไม่ใช่เปิด
อยู่ไม่รู้จะถามอะไรกัน
คือเจ้าวันมาถึงเลย
ชุมพลอยเนี่ยเป็นไทยบ้านกกอก
อ๋อก็อันนั้น
แมน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ